ละครสั้นเรื่อง ทำยังไงดีพ่อฉันเป็นซอมบี้ ไปรับชมกันเลย <coughs> ช่องนี้สนุกจัง ไม่มีอะไรมาซื้อกินแล้วเนี่ย ตู้เย็น ของในตู้เย็นก็เริ่มนอนแล้ว มีแค่เค้กกับไก่แล้วก็น้ำส้มอันเดียวหรือส้มหนึ่งลัง มันจะไปพออะไรกับการทำ ต้มยำกุ้งล่ะ ถ้างั้นไปเรียกพ่อมาดีกว่า <coughs> พ่อ พ่อ อะไร พ่อกำลังปิ้งย่างพอดี น่ากินชะมัดเลย <coughs> แต่ไปซื้อของให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ซื้ออะไร ซื้อผงชูรสแล้วก็ กุ้งอ่ะได้ไหม ได้เงิน <coughs> มันนี่ <coughs> โอ้ยวันนี้เสียงไม่ค่อยดีเลย <coughs> ฉันให้ ไปได้เอาเงินทอนมาให้ฉันด้วย อย่าไปเก็บเองโอเคไหม <coughs> ผงชูรสแค่15 บาทกุ้งแค่20 บาท ทอนมาให้ฉัน100 บาท โอเคไหม ครับ เหลือตังทอนให้ฉันด้วย ไปก่อนนะครับวันนี้ฉันขาพลิก โอ้ยไม่น่าขาพลิกเลยวันนี้ แล้วฉันจะไปยังไงอะ ให้ฉันปีนเขาเนี่ยโอ้ย เฮ้ย ฉันเหนื่อยจริงๆฉันมาถึงแล้วอุ้ยตัวอะไรเนี่ย ท่านคือซอมบี้ไงล่ะ เธอคงไม่รู้จักสินะ อุ้ยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันหน่อย ซอมบี้บ้า ช่วยด้วย อ้าว โอ้ยหนีไม่ทันแล้วเนี่ย ช่วยด้วย โอ้ยเจ็บ มาโดนกินซะดีๆ โอ้ยตอนนี้ฉันเสียสติไปหมดแล้ว ฉันกลับบ้านดีกว่า ทำไมเป็นนานจังเนี่ย1 ชั่วโมงแล้วนะ ทำไมมันยังไม่กลับมาอีกล่ะ โทรตามหน่อยดีกว่า โอ้ย ประตูอยู่ทางไหนเนี่ย บ้านเราก็โอ้ยปวดหัวจริงๆ นี่ลูก คะ หยิบโทรศัพท์ให้แม่หน่อย ค่ะค่ะ โทรศัพท์ใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ โทรศัพท์ วางไว้ตรงนี้ อันนี้ นี่ค่ะ ขอบคุณจ้า มากดเบอร์หน่อยสิ ตืดศูนย์ตืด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  ฮัลโหล ฮะ เสียงอะไรเนี่ย ฉันคือซอมบี้ ฮะ ซอมบี้ นี่ลูก นี่ลูกพ่อเราเป็นซอมบี้นะ ฮะ พ่อเราติดเชื้อ เดี๋ยวไปต้องหาวิธีปรับ ตอนนี้ น่าจะเสียสติไปหมดแล้ว เรารีบหาที่แอบกันเถอะลูก ครับ ไปเร็วไปเร็ว ก่อนที่เขาจะมาบ้านของเรา มาเร็วมาเร็ว แม่ว่านะ แม่รู้แล้วในข่าว ถ้างั้น เราแอบที่ไหนดีอะลูก หนูว่านะ แอบในห้องรับแขกไหมคะ ไม่ดีไม่ดี แอบตรงนี้กัน นี่ พ่อไม่มีทางสังเกตแน่ๆ พวกหนูไปเปลี่ยนชุดสีเขียวมาเดี๋ยวนี้ครับ มาแล้วค่ะ ด้วยความบ้านเราอยู่ไกลจาก ซูเปอร์มาร์เก็ตมากๆ เราจึงมีเวลาเยอะหน่อย เดี๋ยวแม่จะปกป้องพวกหนูเอง ไปไหนกันหมด มาให้ฉันยอมจับซะดีๆ ไม่งั้น ฉันจะเผาบ้านทิ้ง อะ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  อุ้ย ฉันเป็นคนที่สายตาสั้นเวอร์เวอร์อุ้ย นี่ต้นไม้เขียวอือเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ว้าว ฉันเข้าไป ในทีวีดีกว่า อ้า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมื่อกี้ เมื่อกี้ฉันฝันไปเหรอเนี่ย โอ้ย นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย ฉันฝันมาถึงเที่ยงวันเลยเหรอเนี่ย อุ้ย ไม่ใช่สิ โห บ่าย 3แล้ว ใกล้จะบ่าย ใกล้จะ4 โมงแล้วเนี่ย ฉันยังไม่หลับอีกเหรอเนี่ย โอ้ย ฉันเพิ่งตื่นเหรอเนี่ย โอ้ย มากินข้าว กินข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กิน ข้าวเที่ยงก็ยังไม่กิน นี่มันจะถึงเวลาข้าวเย็นแล้วนะพ่อ พ่อนอนกินบ้านกินเมืองไปขนาดไหน โตเป็นผู้ใหญ่แล้วให้เด็กมันดูบ้าง โอ้ย ใช้ไม่ได้เรื่องเลย โอ้เมื่อกี้ฉันฝันว่า ซอมบี้ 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 เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Wawa ด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบายนะจุ๊บ